สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสเมนต้ามีเมนูสลัดไส้กรอกแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ให้คุณเตรียมไส้กรอก 200 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ พริกสดหั่นสั้น 1 ช้อนโต๊ะ หอมและผักชีหั่นสั้นอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ หอมใหญ่ 100 กรัม มะเขือเทศ 100 กรัม ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมในส่วนของน้ำสลัดก่อนค่ะ คือให้นำพริกสด 1 ช้อนโต๊ะใส่ถ้วยน้อย ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาตามลงไปค่ะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำซุปหมู 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ช้อนคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อมาให้คุณนำหอมใหญ่ 100 กรัม มาใส่รวมกับไส้กรอก 200 กรัม ใส่มะเขือเทศ 100 กรัมตามลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมและผักชีอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ช้อนคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคุณคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วให้คุณนำน้ำยำที่ทำไว้ราดตามลงไปค่ะ ต่อมาให้คุณใช้ช้อนคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน ณ ตอนนี้ยำไส้กรอกแบบง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักยำไส้กรอกใส่จาน และเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ